สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตัวตึงงานบวชยายสุดจัดแบกนาคหลานสบายสบายลีลาเด็ดเต้นรอบโบสถ์นาทีนี้ต้องหลีกทางให้ยายจริงๆหลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอบรรยากาศงานบวชที่วัดแห่งหนึ่งโดยเต็มไปด้วยความคึกคักมีแตรวงไปร่วมบรรเลงสร้างความสนุกสนานให้กับงานแห่นาคซึ่งหากใครเข้ามารับชมก็คงต้องคิดว่าเป็นการจัดงานบวชตามปกติทว่าเมื่อเลื่อนลงมาอ่านแคปชั่นที่ผู้โพสต์ลงไว้สุดจริงผู้หญิงคนนี้เป็นได้ทุกอย่างแม่ครัวนางรำแบกนาคนับถือมากถึงกับต้องเลื่อนคลิปขึ้นมาดูอีกหนึ่งรอบงานนี้เล่นทำเอาถึงกับต้องขยี้ตาดูดีๆอีกทีเพราะคนที่แบกนาคแห่รอบโบสถ์ที่นึกว่าเป็นผู้ชายแต่กลับเป็นคุณยายของนาคซะเองบอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่แบกอย่างเดียวเพราะคุณยายแบกไปด้วยเต้นไปด้วยพลิ้วและแข็งแรงสุดๆซึ่งอย่างไรก็ดีคลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลที่โลกออนไลน์ต่างพากันให้ความสนใจและพากันแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากพร้อมชื่นชมความแข็งแรงของคุณยายอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ